สวัสดีครับเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับ AdminKor เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นการจัดสเปคนะฮะโดยงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทเท่านั้นนะสเปคนี้เอาใจคอเกมแล้วก็คนทำงานแบบจริงจังเพราะว่าได้ CPU ระดับ 6 core 12 thread เลยทีเดียว แต่ส่วนประกอบต่างๆ จะมีอะไรบ้างนั้นนะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับสำหรับ CPU ที่นำมาใช้ในวันนี้นะครับ คือ Ryzen 5 2600 นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมความเร็ว 3.4 GHz และ Boost ไปได้ที่ 3.9 นะฮะ มันแรงกว่าในรุ่นก่อนที่เป็น 1600 นะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือมันทำงานแบบ 6 core 12 thread นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วการเล่นเกมที่ต้องการ multi-core หรือว่าทำงานใช้งาน core เยอะๆ แกนหลักเยอะๆเนี่ย CPU ตัวนี้ได้เปรียบอยู่แล้วครับ ก็เลยนำมาใช้ในวันนี้นะ ส่วนเมนบอร์ดที่นำมาใช้นะครับ เป็น ASRock A320M-HDV นะครับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดสำหรับการ overclock ได้ครับ อย่างน้อยเราจะได้ปรับแรมหรือความเร็วไปได้บ้างนะฮะ รวมไปถึงพอร์ตเชื่อมต่อที่มีเยอะอยู่พอสมควร เช่นเดียวกับการต่อฮาร์ดดิสก์หรือ SATA อะไรต่างๆ ก็มีอยู่เยอะแยะนะครับ เลยเลือกตัวนี้มาให้ครับสำหรับแรมที่นำมาใช้นะครับ ยังเป็นแรม DDR4 2400 ความจุ 8 GB นะครับ ซึ่งแรมตัวนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปและเล่นเกมแล้ว ส่วนถ้าต้องการจะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ ก็เพิ่มอีก 8 GB เป็น 16 GB ก็เล่นเกมได้ลื่นๆแล้วนะฮะ ส่วนการ์ดจอที่นำมาใช้นะครับ ก็จะดูตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้ RX 580 8 GB สำหรับการเล่นเกมในครั้งนี้นะฮะ มาพร้อม Memory 8 GB ซึ่งทำให้คุณสามารถเล่นเกมต่างๆ ในปัจจุบันได้สบายๆนะครับ โดยการปรับ High เลยด้วยซ้ำเนาะ และสำหรับฮาร์ดดิสก์นะครับ เราเลือกมา1 TB เพื่อให้เพียงพอต่อการติดตั้งระบบ แล้วก็ซอฟต์แวร์รวมไปถึงเกมต่างๆนะครับ ส่วนถ้าใครไม่อยากใช้ฮาร์ดดิสก์แล้วอยากเปลี่ยนเป็น SSD ก็ได้เช่นเดียวกัน อาจจะเพิ่มเงินสัก1,000หรือ 2,000 บาท เพื่อให้ได้ SSD ที่มากกว่า 250 GB ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับว่าจะเลือกแบบไหน และเพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราจึงเลือก power supply ขนาด 700 วัตต์มาให้จากค่าย ANTEC นะครับ power supply รุ่นนี้มาพร้อมกับหัวต่อ connector จำนวนมากนะครับ เพื่อให้ครอบคลุมการใช้งานรวมถึงพัดลมเสียงเบาๆนะครับ ขนาด 120 มิลในการระบายความร้อนให้กับตัว power supply เองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้นะครับครอบคลุมการใช้งานและเพียงพอต่อการใช้งานของคุณแน่นอน เรามาดูที่การทดสอบนะครับสำหรับเซตนี้ 25,000 บาทนะ เรามาดูที่ PUBG กันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังผ่านอากาศนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกางร่มลงไปถึงพื้นแล้วนะฮะ เราจะปรับดูว่าเราเซตค่าอะไรไว้บ้างครับ แต่บอกในเบื้องต้นเลยคือเราเซตไว้ที่ High นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูค่ากันอีกทีนึง frame rate ตอนนี้นะครับ ขณะกลางอากาศนี้อยู่ที่ราวๆ 40 กว่าๆต่ำสุดนะ ไปจนถึง 50 กว่าๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราวๆ 60 ประมาณนั้น ก็ภาพยังคงสวยงามนะครับ การ render ยังครบถ้วน ก็ค่อยมาดู ในส่วนของ frame rate กันอีกทีหนึ่งว่าจะเปลี่ยนไปขนาดไหน การตั้งค่าของเรานะครับ ทั้งหมดเป็น High นะ เป็น High ทั้งหมดก็ เหลือแค่ Ultra เท่านั้นเองนะฮะที่ยังไปไม่สุดนะครับ เรา High แล้วก็ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ราวๆ100 นะครับ 100 frame per sec นะ ก็น่าสนใจเลยเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มดูข้างนอกนะครับ แล้วดูว่ามีอะไร ที่ ทำให้ดูว่ามีเฟรมทำให้ frame rate ตกลงไปบ้างนะครับ ของครบแล้วนะ ออกไปบูได้เลย พอดูจากสภาพอากาศนะครับ สภาพแวดล้อมภายนอก การเคลื่อนไหวนะครับ โดยพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 80 frame per sec นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ ดูดีเลยทีเดียว ดูภาพตอนนี้นะครับ กราฟิก GPU นะวิ่งไป 100% แล้วนะครับ ส่วน CPU Ryzen 5 2600 นะครับ ยังทำงานอยู่ที่ประมาณ 40-50% เท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกว่ายังมีเรี่ยวแรงแบบเหลือๆเลยนะฮะ มาดูที่เกม Far Cry 5 กันบ้างดีกว่านะครับ การตั้งค่าของเรานะฮะ ไปที่วิดีโอ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราตั้งค่าไว้ที่ High นะครับ ตรงนี้เพื่อดูว่ามันจะสามารถเล่นได้บน frame rate ขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง โอเค เอาละครับ ในการตั้งค่า High นะฮะ ภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะ เพียงแต่ เราจะต้องดูเอฟเฟกต์กันก่อนนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะ ทำให้ frame rate อยู่เหมือนเดิมได้ไหม หรือว่าจะลดลงไปอีกนะฮะ ออกไปหน้าถนนกันดีกว่า ภาพที่ได้นะครับ ตอนนี้สำหรับ Far Cry นะ frame rate อยู่ที่ราวๆ 60-70 เฟรมนะครับ แล้วพอการเคลื่อนไหวจริงๆนะฮะ เวลาเปลี่ยนปืนหรือว่าการยิงออกไปเนี่ยนะครับ มีการขยับ frame rate ตกอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าๆนะครับ อยู่ที่ 55 เดี๋ยวเราดูนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เราใช้ นะครับ เครื่องยิงจรวดนะฮะ ก็ frame rate ยังอยู่ที่ราวๆสัก 60 นะครับ ยังอยู่ที่ราวๆ 60 ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ส่วนการปรับแต่งการเซตอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะครับว่าเลือกที่จะใช้แบบไหนยังไงนะฮะ โอเคส่วนภาพ ที่ปรากฏในเกมนี้นะครับมัน ก็ ลื่นๆนะฮะลื่นๆแล้วก็ โดยปกติภาพในเกมนี้ก็สวยอยู่แล้ว เวลาที่เราเล่นก็น่าจะ ได้อรรถรสมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนถ้าใครอยากจะปรับให้มันเป็น อันต้าให้มันพิเศษกว่านี้คมกว่านี้นะฮะก็แล้วแต่นะครับตามความชอบเลยเดี๋ยวเราลองไปขับรถเล่นกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาเคลื่อนไหวนะครับยังอยู่ที่ราวๆ60 เฟรมนะฮะ60 เฟรม per sec ไปไม่รอดแล้ว โอเคต่ำสุดอยู่ที่ราวๆ50ครับภาพที่ได้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวแล้วต่อเนื่องสำหรับ Far Cry 5 ตับตั้งค่า High นะครับ มาดูที่การเล่นเกม GTA 5 กันบ้างดีกว่านะครับเกมนี้ก็ถือว่าเรียกสเปคได้โหดพอสมควรเลยทีเดียว ในตอนนี้นะครับเราเซตค่าทั้งหมดเป็น High นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า frame rate ที่ได้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ มา เรามาลุยกันนะครับสำหรับ GTA 5 นะครับภาพตอนนี้นะครับเป็นฉากฝนตกด้วยนะครับเรามาลองลุยกัน ภาพที่เห็นนะตอนนี้นะครับ ถล่มทลายกันไปนะฮะ frame rate นะครับอยู่ที่ราวๆ60 กว่าๆ62 นะครับ 62 64 นะครับ CPU ทำงานไปราวๆสักครึ่งหนึ่งนะฮะส่วน การ์ดจอนะครับ GPU ทำงานไปเกือบ 100% ไปแล้วนะครับ ทำรถพังเป็นว่าเล่นเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปถล่มกลางสี่แยกกันเลยดีกว่า สิ่งที่เกิดความเสียหายนะครับทุกอย่างก็ยังสมบูรณ์ครบถ้วน นะฮะ ดูแนวระเบิดกันบ้างนะครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ราวๆ70 กว่าๆนะครับแม้จะ มีเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับ การ์ดจอทำงานเกือบเต็มกำลังนะครับ เรียกว่า พอระเบิดหนักๆนะครับ อยู่ที่ราวๆสัก 50 กว่า frame rate ก็ตกลงไปบ้างนะครับ เรียกว่าเฉลี่ยจาก 70 ก็ราวๆมาสัก 50 กว่า 60 ราวๆนี้ นะครับ ภาพก็ยังดูสมบูรณ์สวยงามอยู่นะฮะ ก็เรียกว่าเล่นเกมนี้ได้สบายๆนะครับสำหรับการตั้งค่า High บน เกม GTA 5 นี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสเปคราคา 25,000 บาท ที่ AdminKor จัดมาให้นะครับ ก็คงต้องบอกว่ามันจะบวกลบแพงหรือถูกกว่านี้ก็แล้วแต่ช่วงโอกาสแล้วแต่หน้าร้านนะครับ ราคาตามนั้นเลย ส่วนใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็จัดสเปคกันไปได้เลยนะครับ อย่าลืมว่าสเปคนี้นะครับ Ryzen 5 2600 แล้วก็ RX 580 8GB ราคาถือว่าคุ้มมากแล้วในท้องตลาดเวลานี้นะครับ ส่วนคนที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ AdminKor ด้วยใน Channel NotebookSPEC นั่นเองครับ ส่วนข้างหน้าจะมีอะไรมาให้ดูกันนั้น ติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ